สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ บำรุงหน่อย หลายคน มือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้ว่าน้ำซาวข้าวนี่มีประโยชน์มากนะ จะไปทำจุลินในจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้ น้ำซาวข้าวเป็นอะไรที่สามารถบำรุงต้นไม้รดราดได้ทุกวันเลย เขาจะมี lactic acid แบคทีเรียที่มีประโยชน์ ต่อพืช เนี่ยเอาไปใส่ปุ๋ยใบไม้ปุ๋ยหมัก เขาจะย่อยเร็วด้วยนะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ ต่อพืชมากๆ เนี่ยเราเอามาใส่มองเนี่ยถั่วถั่ว ถั่วแดงถั่ว ของน้องจี๊ด ที่เราเม็ดมาเพาะไว้ ซึ่งก็รอดหอยทากมาพอสมควรนะ บ้านเรามีปัญหาเรื่องหอยทาก หลายๆคนก็รู้ เพราะฉะนั้น การที่รอดหอยทากมาประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เริ่มจับเริ่มเลื้อยแล้วนะ ซาวข้าวเสร็จก็เอามาใส่เลย อันนี้อันนี้เป็นของ อันนี้ผักปลัง ผักปลังก็ได้ไปด้วย เวลาเราใส่นี่ ผักปลังเริ่มแล้ว เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว แกะเม็ดมา เอาไปโรยๆหว่านๆมองไหนที่มีดิน ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย ไปหามาปลูกกันนะจ๊ะ ปลูกครั้งเดียวขยายได้ไม่รู้จบ นี่เดี๋ยวแกะแกะไปไปเอ่อไปหมักหมัก หมกหมกเอาไว้ รดราดเลยไอ้นี่ส่วนมากเราก็ จะรดราด ทุกเช้า เพราะว่าหุงข้าวให้แม่ หลายคนยังไม่รู้นะ มือใหม่หัดปลูกเนี่ยทำคลิปเวลาทำคลิปอะไรให้นึกถึงมือใหม่หัดปลูกด้วย หลายคนยังไม่รู้ว่าน้ำซาวข้าวเนี่ย คือรุ่นลูกหลานเหลนโหลนของพวกเรานี่แหละ ที่เขาจะยังไม่รู้ เราก็ทำคลิปทิ้งๆเอาไว้ ให้พวกเขาได้ดู ประโยชน์ของน้ำซาวข้าว เขาจะได้ไม่ทิ้งไง นะ แข็งแรงดีดินร่วนซุยด้วยที่สำคัญน่ะดินจะร่วนซุยมากๆ เพราะฉะนั้น มือใหม่หัดปลูก คนที่ยังไม่รู้ กรุณาอย่าทิ้งน้ำซาวข้าว จะเอาไปทำน้ำหมักซาวข้าวก็ได้ เพราะจะได้เติมธาตุอาหาร จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ก็จะไปช่วยเร่งดอกติดดอกติดผลให้อีกต่างหาก แต่นี่ถ้าใครไม่ได้ทำก็ หุงข้าวทุกวันก็เอามาใส่ใส่ได้ทุกวันเลย น้ำซาวข้าวเนี่ย เอามาใส่ได้ทุกวันเลย เป็นตะงามคัก รอกินถั่วกันได้เลยนะจ๊ะทุกคน ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวน <laughs> ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เดี๋ยวเราค่อยมาตัด เดี๋ยวทำคลิปตัด ตัดไอ้เนี่ย ตัดผักปลังแล้วนะ เพราะว่าเขาเริ่มแก่แล้ว ตัดเสร็จแล้วเอาเมล็ดไปเก็บไว้ก่อนก็ได้ หรือจะเอาไปโรยลงดินก็ได้ เสร็จแล้วก็เอากิ่งเนี่ยตัดตัดทิ่ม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 ไป ต้นเดียวเนี่ยเขาได้น้ำหมัก ได้พวกน้ำหมักสารพัดน้ำหมักอะจริงๆก็จะได้อย่างมะนาวต้นนี้เขาก็จะได้น้ำหมักเศษอาหารซะส่วนใหญ่ พร้อมทั้งผักปลัง ผักปลังนี่กินดีนะ แกงส้มอร่อย ทำแกงอ่อมก็อร่อย ขยายพันธุ์ก็ง่ายมาก ตัดกิ่งทิ่ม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 ถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างก็ได้หลายต้นเลย ทีเนี้ย นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เลื้อยพันยุงตุงนางยอดอวบๆด้วย เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน หนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนท่องไว้ท่องไว้ หมดเรี่ยวหมดแรงแก่เฒ่าชรา เราก็เลิกแล้วจ้า นอนดูเด็กรุ่นใหม่เขาปลูกกัน เด็กรุ่นใหม่ทำคลิป ตัดต่อตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้ง อันนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรง สู้ไปด้วยกัน มือใหม่หัดปลูก ถ้ารักการปลูกก็นี่เลย จัดการลงคลิปรัวๆนะจ๊ะ ปลาดางานเยอะ นี่ไง ยังไม่ได้ซัก ซักผ้าเช็ดเท้าด้วย <laughs> บ้านเราซักผ้าเช็ดเท้า แล้วก็แช่ แช่ น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะ <laughs> ไปละ ซักผ้าก่อน แค่นี้นะ